แต่เรื่องราวเศร้าสลดก็เกิดขึ้นกับพระองค์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง เจ้าดารารัศมีทรงให้กำเนิดพระราชธิดาองค์หนึ่ง ซึ่งรัชกาลที่ห้าพระราชทานนามว่า พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าวิมลนาคนพีสี หรือที่ตรัสเรียกว่าหญิงลาว สร้างความปิติยินดีให้กับเจ้าดารารัศมีเป็นอันมาก แต่หลังจากนั้นเพียงสามปี พระธิดาองค์น้อยก็สิ้นพระชนม์
ขณะเดียวกัน เจ้าอินทวิชยานนท์ ทรงมีพระราชสารลับส่วนพระองค์ถึงพระราชธิดา เล่าเรื่องที่อังกฤษจะขอรวมเอาล้านนาเข้ากับพม่า เจ้าดารารัศมีจึงทรงถวายพระราชสารดังกล่าวกับสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง ซึ่งก็พระราชทานต่อไปยังพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงพิชิตปรีชากร เพื่อทรงปรึกษาหารือ ก่อนที่สารฉบับนั้น จะตอบไปยังพระราชบิดาด้วยลายพระหัตถ์ของพระนางว่า
หากพระเป็นเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ จะทรงยอมให้เชียงใหม่ไปรวมอยู่ในเมืองขึ้นของอังกฤษแล้วไซ ก็ขอให้เตรียมพระองค์มารับศพของเจ้าจอมมารดาดารารัศมีที่กรุงเทพเถิด
ด้วยเหตุนี้ เจ้าหลวงเชียงใหม่ จึงทรงระงับแผนการรวมล้านนาเข้ากับอังกฤษ อาณาเขตทางตอนเหนือของสยาม จึงยังคงอยู่ตราบเท่าทุกวันนี้ ด้วยพระปรีชาสามารถด้านการดำเนินวิเทโสบายอย่างลึกซึ้ง ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และน้ำพระทัยเด็ดเดี่ยวแห่งเจ้าดารารัศมี ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เจ้าอินทวิชยานนท์พระบิดา ถึงแก่พิราลัย เจ้าน้อยสุริยะพระโอรสเจ้าอินทวิชยานนท์กับแม่เจ้ารินคำพระเชษฐาต่างมารดา สถาปนาขึ้นเป็น เจ้าอินทวโรรสสุริยวงศ์ เจ้าหลวงองค์ที่แปดแห่งนครเชียงใหม่ สถานภาพของเจ้าอินทวโรรสสุริยวงศ์ มิได้เรียกว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดินอีกต่อไป เพราะการถึงแก่พิราลัยของเจ้าอินทวิชยานนท์ ถือเป็นการสิ้นสุดฐานะประเทศราชของอาณาจักรล้านนา เนื่องจากทางกรุงเทพ ได้ดำเนินนโยบายรวมหัวเมืองประเทศราชเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั่วประเทศ เชียงใหม่และล้านนาทั้งหมด จึงเป็นส่วนหนึ่งของสยามนับตั้งแต่นั้นมา นับแต่เสด็จลงมาและเข้าถวายตัวรับราชการฝ่ายใน เจ้าดารารัศมี ก็มิเคยได้เสด็จกลับเชียงใหม่อีกเลย แม้เมื่อพระบิดาถึงแก่พิราลัยก็ตาม เนื่องจากมีกฎมนเทียนบาน ห้ามมิให้เจ้าจอมจากพระบรมมหาราชวังเป็นระยะเวลานานๆ เจ้าดารารัศมี เริ่มประชวรเป็นโรคพระปภาสะหรือโรคเกี่ยวกับปอด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ไปประทับรักษาพระองค์ ตามสถานที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ เช่น ที่อ่างศิลา ชลบุรี โดยมีนายแพทย์ใหญ่ชาวญี่ปุ่น ซึ่งถือกันว่า เป็นผู้มีความรู้ความสามารถทางการแพทย์ในสมัยนั้น ถวายการรักษาอย่างใกล้ชิด สองปีต่อมาภายหลังการประชวร พระองค์ทรงหวนคิดถึงมาตุภูมิ ประจวบกับเจ้าอินทวโรรสสุริยวงศ์พระเชษฐาต่างพระมารดา ได้ลงมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระพุทธเจ้าหลวง เจ้าดารารัศมี จึงได้กราบทูลลาเพื่อเสด็จกลับไปเยี่ยมนครเชียงใหม่และพระประยุรญาติในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชานุญาตเป็นกรณีพิเศษ ให้เจ้าดารารัศมีเสด็จกลับเชียงใหม่ได้ ในการนี้ เจ้าดารารัศมีได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นในตำแหน่งพระราชชายาอันเป็นตำแหน่งพระมเหสีลำดับสุดท้าย และไม่เคยปรากฏในกฎมนเทียนบานมาก่อน ซึ่งแต่เดิม มีตำแหน่งพระภรรยาเจ้าเพียงสี่ตำแหน่งเท่านั้น ได้แก่ หนึ่ง พระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี สอง พระบรมราชเทวี สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา สาม พระราชเทวี พระนางเจ้าสุขุมานมารสี สี่ พระอัคคชายา พระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ พระราชชายาเจ้าดารารัศมี จึงดำรงตำแหน่งเป็นพระมเหสีลำดับที่ห้า ที่ทรงแต่งตั้งพระราชทานเป็นกรณีพิเศษ พระราชชายาเจ้าดารารัศมี จึงทรงเป็นพระราชชายาองค์แรกและองค์สุดท้ายของราชวงศ์จักรี เพราะไม่ปรากฏว่า มีการพระราชทานตำแหน่งนี้แก่ผู้ใดอีก
ก่อนจะออกเดินทางจากกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้จัดงานพระราชทานเลี้ยงส่งณพระที่นั่งอัมพรสถาน ให้ทอดพระเนตรละครคณะปรีดาลัยซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมากในเวลานั้น นอกจากพระราชทานของที่ระลึกแล้วยังโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีสนมกรมวังพระตำรวจคุณเท้าเท่าแก่ จ่าโขลนตามเสด็จ ทั้งพระราชทานวอช่อฟ้ากับพระกลดสำหรับกางกั้น ให้พระยาอนุชิตชาญชัยสายสิงหเสนีเป็นผู้ควบคุมขบวนเสด็จ นับเป็นขบวนเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่มาก พระราชชายาเจ้าดารารัศมีทรงบรรจงแก้มัดพระเกศา สยายมาเช็ดพระบาทของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงขณะเข้าเฝ้าเพื่อทูลลา ถือเป็นการถวายความจงรักภักดีอย่างสูงสุดตามธรรมเนียมล้านนา ด้วยความอาลัยรักที่ต้องทรงจากกัน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานแหวนก้อยเป็นทับทิมแดงน้ำงามซึ่งพระญาติได้เล่าสืบทอดกันมาว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีรับสั่งกำกับไว้ว่า
ชิ้นอื่นจำเป็นก็ขายไปเถิด ขอไว้แต่วงนี้
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จไปส่งพระราชชายาเจ้าดารารัศมีที่สถานีรถไฟสามเสนด้วยพระองค์เอง